สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ในที่สุดนะครับ ทางค่ายยักษ์เขียวคาวาซากิก็ได้ทำการเปิดตัว Z650 RS รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แนวย้อนยุครุ่นใหม่ล่าสุดอย่างเป็นทางการ ซึ่งมันมีดีไซน์โดยรวมที่นำมาจากรุ่นพี่อย่าง Z900 RS ซึ่งกำลังสร้างกระแสความฮือฮาอยู่ในขณะนี้ เราลองไปดูรายละเอียดด้วยกันเลยครับ Kawasaki Z650 RS จะมาพร้อมกับระบบไฟส่องสว่างแบบ LED ทรงกลมด้านหน้า หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบทรงกระปุกคู่ ผสมระหว่างอนาล็อกและแบบดิจิตอลนะครับ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ ตัวบอดี้ด้านท้ายรถจะมีการออกแบบในแนวมินิมอล เบาะนั่งแบบตอนเดียว ท่อไอเสียแบบปลายสั้นออกด้านข้างตัวรถ เบาะนั่งจะสูงเพียง 820 มิลลิเมตรนะครับ แต่ก็มีชุดลดความสูงมาให้เลือก โดยจะลดลงมาเหลือเพียง 800 มิลลิเมตรเท่านั้น แฮนด์บาร์ด้านหน้าจะเป็นแบบทรงกว้าง ยกระดับขึ้นมา ดิสเบรกด้านหน้าจะเป็นแบบคู่ขนาด 300 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบเดี่ยวขนาด 220 มิลลิเมตร ล้อแม็กนะครับ ระบบเบรก ABS จากแบรนด์ Bosch ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบเดี่ยวครับ มีฟีเจอร์อย่างระบบ Slipper Clutch ตัวป้องกันท้ายปัดมาให้ด้วย ทางด้านของกำลังของตัวรถนั้นจะมาในพิกัด 649 ซีซี 2 สูบเรียงครับ Double Overhead Camshaft 8 วาล์ว ให้แรงม้าสูงสุด 68 PS ที่ 8,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 64 นิวตันเมตร ที่ 6,700 รอบต่อนาที เน้นแรงบิดในย่านความเร็วต้นถึงกลางนะครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 6 สปีด คาดการณ์ว่ามันจะเปิดตัวกันในประเทศไทยเราด้วยครับ โดยอาจจะเป็นในช่วงปลายปี 2021 นี้ หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส